สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋า กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะของเมื่อวานนะคะ ซึ่งแอด อ่าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พี่ๆจ๋า ซึ่งวันที่ ยี่สิบเก้า แอดให้อ่าเด่นที่ สี่ หก เก้า เนาะวิ่งรูดที่ หก นะคะ ผลที่ออกก็คือในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ เก้าสองศูนย์ ล่าง แปดเก้า นะคะ เด่นที่ เก้า มาบนมาล่างนะคะ เด่นที่ เก้า บนมาหลักร้อยล่างมานะคะ อ่ะแล้วก็ในรอบพิเศษ สองสองหก อ่ะเด่นที่ หก มานะคะ วิ่งรูดที่ หก มา แอดเน้นไปที่ หกสอง นะคะ มาในตัวกลับใน สองหก เนาะ ส่วนล่าง เจ็ดศูนย์ แอดก็หลุดไปนะคะ ในรอบปกติ สี่ห้าแปด ล่าง แปดหนึ่ง แอดหลุดไปนะคะ อ่ะสี่มาหลักร้อยเด้อพี่ๆจ๋าแต่ตัวจับคู่แอดหลุดเนาะ เพราะว่าให้รูดที่ หก นะคะสำหรับในรอบ วี ไอ พี เก้าหนึ่งสอง ล่าง แปดห้า เนาะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ เก้าก็มาแค่หลักร้อยเนาะ ยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋า เป็นสูตรการคำนวณนะ การคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนเหมือนกันนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ อ่ะ นำแนวทางของวันที่ สามสิบ ไปพิจารณากันต่อเลยแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบค่อยตามแอดนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันในวันนี้นะคะ อ่ะเด่นในวันนี้นะคะ แอดให้เด่นไปที่ สอง สาม แล้วก็เจ็ดนะคะ สอง สาม เจ็ดนะคะ แอดวิ่งรูดที่สามนะ พี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่สามนะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบสามก็นำสองกับเจ็ดไปพิจารณาดูนะคะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด แล้วก็สาม เก้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่แอดเน้นในสูตรเม็ดเดียวมีตัวไหนกันบ้างนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับเด่นที่สามนะคะ เด่นที่สามรูดที่สามแอดเน้นไปที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามแปด นะคะ แนวทางของแอดในสูตรเม็ดเดียวก็จะประมาณนี้นะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไป แอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ